ก็จะพามาดู อาการเสียของ หม้อหุงข้าวนะครับ คือหม้อหุงข้าว อาการของมันก็คือ เวลาเราใช้ไป เวลาเราหุงแล้ว ใช้ ไปพักหนึ่งมัน พอใกล้จะสุกนะครับมันแต่มันยังไม่สุกมันก็จะตัด ตัดก่อนนะครับ คือมันข้าวก็ยังแฉะอยู่มันยังไม่สุกดีนะครับ อาการนี้ก็คือเวลา ส่วนมากทั่วไปคืออาการ เกิดจากหม้อสกปรกหรือว่ามีเม็ดข้าวอะไรร่วงใส่นะครับแล้วก็ ตูดหม้อเบี้ยวนะครับหรือไม่ก็แผ่น แผ่นไอ้ ฮีเตอร์มันเสียทรง มันบิดมันเบี้ยวนะครับ ตามที่ผมเคยได้ทำคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งครับแต่อันนี้มันคือใหม่ๆเลยครับ คือซื้อมายังไม่นานก็คือ ใช้ไปพักหนึ่ง ก็ ข้าวยังไม่สุกดีมันก็ ตัดหรือดีดขึ้นก่อนนะครับ ทีนี้ผมก็ไปซื้อไอ้ตัวนี้นะครับเขาเรียก ตัวไอ้ สวิตช์ไบเมนทอนนะครับตัวที่มันอยู่ข้างในมา ก็มาใช้เอามาใส่มันก็เหมือนเดิมนะครับมันไม่ไม่ตัดเอ้ยมันไม่สุก มันมันอาการมันเหมือนเดิม คือ ถ้าเราลองดูถ้าเราสมมุติว่าเรา ไม่ต้องเอาข้าวหุงนะครับแค่เราเสียบหม้อเปล่าๆเราเราก็ตัดตะกั่วไอ้ ตะกั่วนะครับตะกั่วที่เราบัดกรีนะใส่หน่อยหนึ่งนะครับ แล้วใส่เป็นเส้นให้เยอะๆขนาดนี้แล้วก็ใส่ไปในหม้อนะครับ มันก็จะ ละลายเป็นก้อนนะครับถึงหม้อแล้ว แล้วมันถึงจะตัดนะครับอย่างนี้ก็คือว่าข้าวสุกนะครับแต่ครับที่ผมทำไป ตะกั่วยังเป็นเส้นอยู่เหมือนเดิมแล้วก็มีอาการเหนียวๆหน่อยคือมันใกล้จะละลายแต่มันยังไม่ละลาย ทีนี้ผมก็เลย ลองเอา นี่ครับเอาเงินเหรียญห้ามาวางใส่ตรงนี้นะครับ วางใส่ตรงนี้เนี่ยวางในใน วางในในวาง วางในเนี้ยครับ วางในเนี้ยอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาหม้อใส่แล้วก็หุงข้าวมันก็ สุกนะครับ หรือเราตะกั่วใส่มันก็ละลายเป็นเม็ดนี้นะครับ ทีนี้ผมก็เลย ถ้าเอาเงินใส่นี่มันจะทำให้ เราต้อง อย่ามัน เคลื่อนนะครับ บางทีมันอาจจะร่วงลงไปนี่ได้แล้วก็ ผมก็เลยคิดดัดแปลงนะครับคือเอา ไอ้แผ่นสันไทยที่เป็นแผ่นเรียบนะครับ แล้วก็เอานี้มาตัดเอา เอานี้มาคาบ วงกลมนะครับ ทำเป็นไอ้ รูปวงกลมแล้วเราก็ตัดรอบๆมันนะครับ พอตัดเสร็จแล้วเราก็เอาครอบเข้าไปนี่นะครับเอาครอบเข้าไป มันจะมีไอ้ ขอบอยู่หน่อยหนึ่งแล้วก็ตี ตีให้มันรัดลงไปนะครับ รัดลงไปแล้วก็ มันก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่ผมทำแล้ว ทีนี้ผมลองดูแล้วมันก็โอเคนะครับใช้ได้นะครับ คือข้าวก็สุก ปกตินะครับ สรุปแล้วก็คือไอ้ตัว ตัวนี้ไม่เสียนะครับ แต่มันอยู่ที่หม้อผมว่ามันน่าจะอยู่ที่หม้อตัวนี้มันจะเป็นของ ไอ้ยี่ห้อของ ไอ้ อะไร ยี่ห้อของอิเล็กโทรลักอะไรเนี่ยครับมันจะทำให้มันเป็นสีดำนะครับแล้วมัน จะหนาหน่อยแล้วก็มันจะจะน่าจะนำความร้อนได้ดีนะครับ ทีนี้พอเรามาทำแบบนี้ปุ๊บ มันจะมีรอยต่อ รอยต่อมันรอยต่อมันเป็นสองช่วงนะ นี่ครับมันคือคือมัน มีรอยต่อระหว่างแผ่น แผ่นของไอ้ สันไทยแล้วก็ ต่อกับใบมันท่อนต่อกับสวิตช์มันก็เลย ทำให้ นำความร้อนได้ ไม่ค่อยดีนะครับมันเลยมันก็เลยจะตัดช้าลงนะครับก็คือว่า มันใช้ได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ